อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับผมว่าถ้าเกิด week นี้มันปิดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะสามารถสังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นหมีหรือมันจะเป็นวัวนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในช่วงเช้าเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับผมช่วงประมาณ 7 โมงเนี่ยมันจะปิดเส้นที่เป็น time frame day นะครับผมแต่ในวันนี้มันพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือวันนี้เป็นวันจันทร์อีก 1 วันนะครับผมก็ปิด time frame week ด้วยนั่นเอง คือถ้าเกิดสังเกตขอบตาผมนะครับผมเนี่ยช่วงนี้คือแบบมันจะขอบตาดำเป็นพิเศษนะเพราะว่านั่งเฝ้าอยู่ แล้วก็ทำ research นิดหน่อยนะครับผมว่าเหรียญตัวไหนเนี่ยน่าเก็บในระยะยาวนะครับผม ตอนนี้เราปิด week กันเรียบร้อยนะครับผม เราจะสังเกตได้ว่านะครับผม มันไม่ได้เป็น doji หรืออะไรเลยนะครับผม มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น spinner ถูกป่ะ ก็คือไม่บวกไม่ลบสักเท่าไหร่หนึ่งก็มันอยู่ที่ช่วงประมาณสัก 494 ถึง501 อะไรอย่างนี้นะผมก็ช่วงเนี้ยอิทธิพลมันจะค่อนข้างที่จะอ่อนบางเล็กน้อยนะครับผม ตอนเนี้ยสิ่งที่กลัวที่สุดเลยก็คือว่าสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กลับตัวนะครับผมมันอาจจะมีการลงต่อก่อนนะครับผมลงต่อก่อน หรือไม่แน่ก็อาจจะขึ้นมาตรงนี้ก่อนก็ได้นะผมถ้าเกิดว่ามันไม่เกิน 529 528 ตรงนี้นะผมถ้าไม่เกินนะ มันจะต้องลงมาต่อนิดนึงนะแถวๆบริเวณ 443 442 ก่อน 1 รอบ ในกรณีเลวร้ายสุดก็คือ 417 416 อะไรประมาณนี้นะผมแต่ว่าไม่คิดว่ามันน่าจะเกินแล้วแหละ3 week เนี่ยมันก็แดงมาแล้วถูกไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นหมีเนี่ยเส้นนี้จะต้องแดงต่อนะครับผมคือเส้นนี้จะเป็นเส้น confirm ว่ามันจะกลับตัวแล้วหรือยังนะครับผมใน time frame ใหญ่นั่นคือ time frame week เลย คือตอนนี้ขาขึ้นใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเขียวแบบนี้ตู้มลงมาใช่ไหมนี่สีเขียวแบบนี้นะผมสีเขียวใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันแหลบหัวตรงนี้ด้วยก็โอเคสุดยอดเลยนะครับผมมันก็กลายเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์เนาะแต่อย่างไรก็ดีนะผมเราก็ประมาทไม่ได้นะผมเราก็ต้องtake profit ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมสำหรับตัวที่กำลังมันขึ้นอย่างรุนแรงเนาะแล้วก็วางแผนรับมือไว้ดีๆด้วยนะผมอาจจะมีการถล่มเกิดขึ้นอีกหนึ่งรอบก็ได้นะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมโอเคแล้วเรามาดู time frame 1 day กันนะครับผมซึ่ง time frame 1 day เนี่ยก็ยังบอกอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมก็มีแค่ว่ามันจะต้องไปยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันต้องยืนพูดง่ายคือตอนนี้ภารกิจต่อไป มันต้องยืนบริเวณนี้แล้วก็ sideway แถวๆนี้ได้ให้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนบริเวณนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยก็วางใจได้สักระยะหนึ่งนะครับผมว่า Bitcoin เนี่ยมันจะไม่ถล่มแล้วก็พาเอาคอยเนี่ยมันถล่มตามด้วยนะนะผมก็คือมันปิดสีเขียวสีเขียวเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวนี้มันยังเป็นสีเขียวอีกต่อหนึ่งนะผมก็เป็นสัญลักษณ์ bullish แน่นอนนะครับอ่ะเรามาดูตรงเส้น MACD นะครับผมหรือ MACD ของเรานั่นเองนะผมมันทำตัวที่จะ ชนกันแล้วใกล้ชนกันแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ชนกันจนกระทั่งไอ้ตัวเนี้ยจะต้องปิดก่อนนะดู time frame ย่อยอีกนิดนึงนะครับผมก็คือ time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เส้น EMA 20 นะครับผมมันได้เบรกไปเรียบร้อยนะผมตรงบริเวณแถวนี้เนาะแล้วทีนี้นะผมอย่างที่ผมพูดเลยนะผมคือมันเป็นการกลับตัวในระยะกลางแล้วนะครับผมก็คือในระยะสั้นนี่มันเริ่มกลับไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาสู่ระยะกลาง ซึ่งตอนนี้มันกำลังที่จะรอมา test ตรงนี้นะผมก็คือเส้นบริเวณ EMA 50 นั่นเองนะผมคือเส้นนี้นะถ้าเกิดว่ามัน sideway ได้ตรงแถวๆนี้นะผมแล้วก็สามารถเบรกแนวต้าน EMA 100 ได้ตรงนี้นะก็จะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบเลยนะผม perfect เลยทีเดียวเรามาดู time frame เล็กกันก่อนนะครับผมสำหรับคนที่เล่นสั้นนะตอนนี้นะผมมันเริ่มมีสัญญาณกลับตัวในระยะสั้นด้วยนะครับผมคือสัญญาณกลับตัวในระยะสั้นเนี่ยมันตัดกันเรียบร้อยตรงนี้ใช่ไหมแล้วตัดกันตรงนี้อีกเนี่ยก็สัญญาณดีนะครับผมสำหรับในการที่ว่าเราจะเข้าซื้อเนาะเราอาจจะเข้าซื้อตรงนี้1ไม้ก็ได้นะผมหรือไม่แน่ก็รอให้มันย่อก่อนนิดนึงนะอะไรอย่างนี้นะผมก็ตาม step ของคนเล่นสั้นนะผมก็คือวันนี้มันจะมีแนวรับอยู่แถวๆตรงนี้ก่อนเลยนะแล้วทีเนี้ยพอขึ้นไปแนวต้านเนี่ยแนวต้านก็จะอยู่ประมาณ51 52 อะไรประมาณนี้นะผมอันนี้อาจจะไกลนิดนึงแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะต้องเบรกให้ได้ก่อนตรงเส้นบริเวณแถวๆตรงนี้เส้นตรงนี้นะผมซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ก็ได้เนาะ ไม่ว่ากันนะผมพวกที่เล่น future เนี่ยอาจจะเล่นได้เรามาดู Market Cap กันนะผมโอ้โห เดี๋ยวเราต้องเปิด4ชั่วโมงก่อนโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะผมคือว่าการกลับตัวของบิตคอยน์นะผมทำให้ส่งผล Bitcoin Dominance เนี่ยสูงขึ้นด้วยแสดงว่าเงินทั้งหมดเนี่ยที่มาจากเงิน fiat นะครับผมเข้าสู่บิตคอยน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเข้ามาแบบยืนได้ยืนได้ตลอดไปแล้วก็ยืนได้อย่างนี้โอ้โห แสดงว่ามันกลับมาเป็น Bitcoin season แล้วนะครับผมใครที่เล่นบิตคอยน์อยู่เนี่ยก็น่าจะรู้สึกโอเคกับมันมากเลยนะผมคือปกติแล้วเนี่ยคนที่เล่นในตลาดนี้นะผมเขาจะไม่ค่อยซื้อเอาคอยตรงๆกันสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เขาจะเข้าบิตคอยน์ก่อนพอบิตคอยน์มันขึ้นจบปุ๊บเขามาเล่นเอาคอยตัวที่มันกำลังจะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมส่วน Market Cap เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะผมก็นี่เลยไม่เกินเส้นนี้แสดงว่ามันอาจจะต้องมีการ sideway เกิดขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วอาจจะขึ้นไปก็ได้นะผมอาจจะมีการทำรูปถ้วยแบบนี้ก่อนที่จะมันขึ้นไปต่อมาเป็นช่วงการดมกาวของเรานะครับผม ผมเข้าใจเลยนะผมว่าคนที่อยู่ในช่องผมเนี่ยที่ดูขาลงเนี่ยเป็นคนที่เอ้ยอยากจะได้กำไรแบบเต็มๆนะครับผมแล้วดังนั้นเนี่ยการที่จะได้กำไรแบบเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเล่นเอาคอยถูกป่ะคือเล่นบิตคอยเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันขึ้นแบบไม่สะใจถูกไหมอย่างไรก็ดีนะครับผมคนที่ DCA มาตลอดนะครับผมในช่วงขาลงอาจจะยิ้มมุมปากแล้วก็ได้นะครับผมเอ้ยมันไม่ลงมากกว่านี้แล้วเว้ย <laughs> แต่ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมเผื่อแบบตกใจขายเงี้ยทับมือก่อนเลยทับมือก่อนคือถ้าทับมือช่วงเนี้ยผ่านไปได้นะครับผมพวกคุณรวยแน่นอนนะโอเคเรามาดู ETH กันดีกว่าซึ่ง ETH เนี่ยตรงนี้มันรับอยู่นะครับผมแล้วก็มีการส่งอิทธิพลขึ้นไปถ้าดู time frame 1 วันนะครับผมเราจะเห็นได้ว่ามันมีการที่ว่าเด้งเส้นเกิดขึ้นนะครับผมช่วงประมาณ EMA 100 พอดี แต่ว่ามันไม่ถึง EMA 200 ถูกไหมแต่ว่าทีเนี้ยมันมาเยี่ยมตรงกล่องสีเหลืองตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเบรกเส้นตรงนี้หรือเปล่าถ้ามันเบรกเส้นเทรนตรงนี้ได้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถือ ETH ด้วยนะครับผมนะอันนี้คือเทรนใหญ่ตอนนี้มันจะต้องขึ้นไป เบรกช่วงประมาณสัก 42 ให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ กระโดดลงมาออกข้างแถวนี้ก่อนนะแล้วค่อยขึ้นไปได้ตรงนี้คือทับมือไปก็ได้อะเนาะ EMA 20 ตรงนี้มันก็ขึ้นมารับแล้วแล้วเส้นใหญ่เนี่ย Mother Candle นะครับผมมันก็เนี่ยค่อนข้างที่จะตัวใหญ่พอสมควรเนาะโอเคก็ น่าจะขึ้นแล้วแหละต่อไป BNB นะครับผม BNB นี่คือแบบ เหมือนจะเก็บทรงได้แล้วนะครับผมเก็บทรงตรงนี้นะตรงนี้คือเขาเรียกว่าเส้น trend line อีกเส้นหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่ามันทำสามเหลี่ยมตรงนี้ถูกไหม มันต้องทำสามเหลี่ยมตรงนี้ถ้ามันขึ้นมาแบบชนชนชนไปเรื่อยๆนะครับผมมันต้องมีการพุ่งขึ้นเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมภารกิจของมันเนี่ยจะต้องขึ้นไป EMA 50 แล้วก็ EMA 200 ให้ได้ก่อนนะแล้วก็ขึ้นไปยืนตรงนี้ แล้วถึงจะกลับมาเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์แต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเราเห็น pattern ตรงนี้เราก็จะสังเกตได้ว่า มันมีการปรับตัวยกขึ้นนะครับผมแบบนี้ไอ้เส้นนี้เอาออกไปก่อนนี่ไงเอาออกไปนี่เราก็จะเห็นเส้น trend line ตรงนี้นะครับผม เห็นไหม เนี่ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ถามแนวรับนะครับผมแนวรับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการยก low เกิดขึ้นนะครับผม553ก็เป็น choice ที่ดีสำหรับในการเข้านะต่อไป Solana นะครับผม Solana เองเนี่ยก็ เริ่มมีการขยับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมใน time frame 4 ชั่วโมงใน time frame 1 วันเนี่ย ถามว่ามีอะไรดีๆไหมก็โอ้ยนี่ไงนี่ไงแท่งตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันจบแบบนี้ได้นะครับผมก็แสดงว่าสวยนะสวยเลยนี่ไง เห็นป่ะคือถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในโซนนี้เรื่อยๆนะครับผมนะโซนนี้เรื่อยๆตรงเนี้ยถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับผมสำหรับเจ้า 167 ตรงนี้นั่นเอง แต่ตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่นะครับผมสำหรับ Solana เนี่ยคือมันยังไม่สามารถยืนบนเส้น EMA 20 ได้นะครับผม มันจะต้องขึ้นไปยืนอยู่บนบริเวณแถว 173 ให้ได้ก่อน ซึ่งไอเส้นเนี้ย ผมว่ามันมีประเด็นอยู่นะ แต่ว่ามันยังโดนปฏิเสธราคาลงมาก่อนก็ รอดูก่อนนะครับผมว่ามันจะขึ้นได้จริงหรือเปล่า ต่อมา Luna นะครับผม Luna ตัวนี้เนี่ยผมมองไว้นะครับผมว่า เนี่ยในเดือนหน้านะครับผมจะเริ่มทำการ DCA เดือนละหมื่นแล้วนะครับผม เอากันเลยแล้วครับผมก็คือแบบมีเงินเก็บมีอะไรเพิ่มอะไรเงี้ย ผมก็เอามา DCA ไว้ DCA ไว้เผื่อจะแบบเอาเงิน ที่ได้มานะครับผมไปซื้อ พวกกล้องพวกอะไรพวกนี้อัปเกรดอุปกรณ์ โอเค ตอนนี้นะครับผม มันทำตัวเป็นขาลงอยู่นะครับผม มันยังเป็นขาลงอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ มันขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่บิตคอยน์มันถล่มถูกปะ มันขึ้นสวนปื๊ดขึ้นไปแต่ว่าแล้วก็เจอ double top ตรงนี้ การกลับตัวลงเนี่ยมันยังไม่จบนะฮะ ถ้าดูไปนะครับผมถ้าเกิดทำเป็น time frame 1 วันนะครับผม เราจะเห็นตรงนี้เลยก็คือมีการตัดกันเรียบร้อยนะ รอสักประมาณ 30 เส้นอ่ะ 30 เส้นน่าจะมีการกลับตัวเกิดขึ้นนะรอดูก่อนนะครับผมว่ามันจะกลับตัวเร็วหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือ เส้นอิทธิพลของ สีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันเริ่มที่จะกดกันแล้วนะเห็นป่ะคือถ้าเกิดว่าเส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ยมันมีการปฏิเสธตรงนี้เรียบร้อย ก็เท่ากับว่าเนี่ยถ้ามันยืนอยู่บนเส้นนี้ได้นะผมก็คือขึ้นมาปุ๊บใช่ป่ะยืนอยู่บนเส้นนี้ได้เนี่ยอาจจะพุ่งต่อเรียบร้อยนะครับผม100 ดอล90 ดอลเนี่ย เป็นไปได้แล้ว แต่อย่างไรก็ดีนะผมอันเนี้ยมันคือมันยังลงไม่สุดยงลงไม่จบด้วย ถ้าเกิดว่ามันลงแบบเอาหนักๆเลยนะผมก็ต้องช่วงประมาณสัก RSI ลงมา 30 ก่อน นะประมาณนี้ โอเค ต่อไป DOT นะครับผม Polkadot เนี่ย กว่าจะมานะ ผมบ่นแล้วบ่นอีกบางคนเนี่ยแบบโอ้ยมีพี่ผมในกลุ่มคนหนึ่งนะผมเขา กด long ไว้นะผม long ไว้แบบลึกมากเลยลึกลึกแบบลึกจริงๆอ่ะลึกลึกลึกสุดใจอ่ะตรงเนี้ย คือช่วงเนี้ย <laughs> พอรับเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันขึ้นไปเสร็จปุ๊บร่วงต่อคือแบบฮัลโหลแต่ว่าเขาไม่มี liquidity นะครับผมคือถ้าจะเป็น liquidity ได้เนี่ยต้องประมาณ-1 -2อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะติดลบนะครับผม <laughs> สำหรับ DOT นะครับผมก็เนี่ยเห็นว่าถ้าเอาจริงๆนะศัพท์ ที่ผมพูดเลยเนี่ย อันนี้ผมไม่แนะนำนะแต่ว่าเป็นผมผมจะ all in เลยเนี่ย ราคาเนี่ย <laughs> เพราะว่ายังไงรู้ป่ะผม คือมัน break เส้น trend line เรียบร้อยนะผม มันจะต้อง sideway ออกข้างถูกป่ะ เออ sideway ออกข้างนี่แล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับผม คือเส้น EMA 20 เนี่ยมันมารับใน 4 ชั่วโมงแล้ว เส้น EMA 50 เนี่ยถ้ามันยืนอยู่บนเส้นนี้นะครับผมก็สัญญาณดีมากเลยนะครับผม แล้ว RSI ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ด้วย เห็นปะมันค่อยๆแบบฟื้นฟูฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ DOT ADA ผมไม่อยากจะพูดถึง งั้นข้ามไปแล้วกัน เรามาดู ROSE กันเลยดีกว่านะครับผม ตัวอื่นๆเนี่ยผมยังไม่พูดถึงละกันนะ เอาไว้พูดถึงในไลฟ์ละกันนะ โอเคปะตอนนี้นะผม ROSE เนี่ย ตัวนี้ผมเชียร์แบบสุดใจเห็นไหมตอนนี้คือมันกำลังปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับผม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมมันอาจจะเป็นรูปถ้วยแบบนี้นะแล้วมีการพุ่งต่อเกิดขึ้นนะครับผม ตอนนี้คือเส้นทุกเส้นเลยเนี่ย มัน confirm ว่ามันเป็นกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วนะผม EMA 100 200อะไรพวกนี้มันยืนอยู่ทั้งหมดเลยนะ คือแล้วมันมายืนอยู่บนช่วงประมาณสัก 0.29 เรียบร้อยใช่ป่ะ มีการ test ตรงนี้นะแล้วก็ปฏิเสธขึ้นไป โอเค เนี่ย สุดยอดแล้วนะครับผม ตัวเนี้ยมันจะต้องแบบ2เท่า 3 เท่าได้นะผมก็เป้าแรกเลยเนี่ยคือ 1.2 ดอลลาร์ <laughs> แต่เอาตอนนี้นะผมก็คือ 0.6 เนี่ยให้ได้ก่อนเนาะก็คือถ้าซื้อตอนเนี้ย 2 เท่าการันตีเลย โอเคป่ะพอเนื่องด้วยนะครับผมตัวเนี้ยมันเป็นระดับ Market Cap ระดับล่างๆอ่ะเกือบ100อ่ะเออแต่มันไม่ถึงแบบกับล่างมากนะผม แล้วก็มีpartner ดีด้วย ดังนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเชียร์นะครับผม ราคาไม่แพงด้วยอ่ะเรามาดู time frame 1 วันนะผม time frame 1 วันเนี่ยมันบอกเลยนะผมว่าเนี่ยเห็นป่ะมันกลับตัวเรียบร้อย ไอ้นี่ก็จะตัดขึ้นด้วย โอ้โห อะไรมันจะ perfect condition ขนาดนี้นะผมก็ดังนั้นตัวเนี้ยเก็บไว้สบาย ตัวต่อมา SAND นะผม SAND นี่คือแบบลูกรักของผมอีกคนหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ดู time frame 1 วันนะผม มันมีการ confirm อะไรบ้างหรือเปล่า ตอนนี้คือถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปตัว V แบบนี้เด้งใช่ป่ะ มีการ rejection ตรงนี้เกิดขึ้น อ่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะผม แล้วถ้าเกิดว่ามันเบรกเส้นนี้ตรงนี้ด้วยนะครับผมบริเวณแถวๆ 5.5 เนี่ยตรงเนี้ยต้องเบรกให้ได้นะผม ถ้าเกิดเบรกได้ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยทะยานฟ้าแน่นอนนะครับผม เพราะว่าตรงเนี้ยมันลงจบแล้วถ้าเกิดลงจบตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะ มันก็แบบขึ้นต่อ เออ มันแค่ย่อ แต่ย่อแรงนิดนึง <laughs> ดู time frame 4 ชั่วโมงนะผมเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมเราจะเห็นเส้นนะผมเห็นเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้นะผมก็คือเป็นเส้น trend line เล็กน้อยนะครับผมนี่เป็น Sideway down นะก็คือมันจะเป็น flag อะพูดง่ายๆนะผมก็คือมันเป็น flag ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลงถูกป่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเบรกตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับผมก็ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นแน่นอนนะผมแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดมันขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องลงมา test ฐานตรงนี้ด้วยนะผมถ้าเกิดว่ามัน ขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้ว test ฐานตรงนี้ เรียบร้อยด้วยแสดงว่ามันกลับตัวเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์นะครับผมแต่ถามว่ามันจะชนเส้นไหนนะผมมันจะน่าผมคิดว่ามันน่าจะชนช่วง 6 ไปก่อนถ้าคนเล่นสั้นเนี่ยขาย 6 ตรงนี้ก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาเนาะลงมา test ตรงนี้อ่ะขึ้นต่ออะไรอย่างนี้นะผมประมาณนี้ค่ะสำหรับคนเล่นรอบนะผมหรือคนที่แบบตรงนี้พอใจกำไรแล้วก็ออกตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ตรงนี้นะผมก็จะเป็นแนวแบบถ้าเกิดว่ามันมีการพุ่งขึ้นของราคาเนี่ยมันจะต้องลงมา test ฐาน1รอบก็คือถ้าเกิดจะรออีกรอบหนึ่งนะผมรอเส้น confirm ใช่ไหมเราจะต้องมาตรง 5.5 ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใคร เล่นสายเสี่ยงเลยนะผมก็รับตรงนี้ cut loss ตรงนี้เลยรับตรงนี้ cut loss ตรงนี้ cut loss ที่ประมาณ 5.2 แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะลงแล้วนะผมก็ต้องให้เวลามันหน่อยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเปิดวันเนาะต่อไป gala นะผม gala เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมเส้นนี้เลยนะผมเป็นเส้นสามเหลี่ยมเลือกทางเส้นไหนดีวะต้องเส้นนี้สิวะนี่โอเคก็เลือกทางไปนะผมมีการเบรกเส้น test เส้นฐานปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บตอนนี้มันเริ่มที่จะ sideway แถวๆนี้ก่อนนะครับผมซึ่งการ sideway ตรงเนี้ย เป็นอะไรที่แบบโอเคมากเลยนะผมถ้าดู time frame 1วันนะครับผมวันนี้น่าจะมีการปิดตัวที่สีแดงถูกไหมก็คือเส้นแถวๆบริเวณสักประมาณ 0.55 0.56 อะไรเงี้ยนะผมก็ถ้าเกิดรับได้ตรงนี้ มันอาจจะมีการเด้งต่อเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าเรื่องแรงขายเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นกังวลนะผมก็คือ volume ที่มันเข้ามาแต่อย่างไรก็ดีนะผม volume ขายเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า volume ซื้อเนี่ยมันชนะ volume ขายเมื่อไหร่เนี่ยก็โอเคนะมันก็ราคาขึ้นต่อแน่นอนนะครับผม นะแต่ว่าทีเนี้ยผมกลัวอย่างหนึ่งนะผม เนี่ย time frame week เลยtime frame week เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อเนี่ย น่ากลัวนะเนี่ยเพราะว่าเส้นเนี้ยกับเส้นนี้นะผมอิทธิพลของเส้นเนี้ย มันค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าเส้นนี้ถูกป่ะถ้าอย่างไรก็ดีนะผมถ้าตัวเนี้ยไม่ปิดเขียวไปขึ้นไปเหนือบริเวณสักประมาณ 0.73 อะไรเนี้ยนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่เกินตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็ รอดูนะครับผมว่ามันอาจจะทำเป็น time frame week แบบนี้นะครับผมนะ time frame week ถ้าเกิดว่ามันชนตรงนี้1ที2ทีอะไรเนี้ยก็ โอเคไม่มีปัญหาแต่ว่าพื้นฐานของเจ้า gala นะครับผมตอนนี้มันมีข่าวปล่อยเกมอะไรนู่นนี่นั่นมานะครับผมก็มองว่ามันน่าจะขึ้นต่อสำหรับคนที่ซื้อ Gala Node ไว้นะผมโอ้โหตอนนี้คือแบบโอ้โหรวยรวยไม่รู้จะเรียกว่ารวยอะไรแล้วนะครับผม เสียใจที่ผมไม่มีตังถังอะไรขนาดนั้นที่จะซื้อพวก node เนาะ ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเงินร้อนอยู่พอสมควรนะเศร้าใจจังโอเค ส่วนดานะครับผมดาตอนเนี้ยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนะครับผมก็คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ราคาต่ำที่สุดของมันนะครับผมถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้อีกนะมันก็ไม่ได้แล้วแหละเราก็ต้องรอดูกันนะผมสำหรับคนที่เล่นสั้นเนี่ยรอเบรกนะครับผมรอเบรกเราขึ้นไปประมาณนี้ก่อนนะซึ่งวิธีการเบรกของมันนะครับผมมันจะต้องเบรกเส้นประมาณช่วง 2.4 ดอลนะครับผม 2.4 ดอลขึ้นไป เส้น EMA ตรงแถวบริเวณแถว 2.5 2.56 ก่อนแล้วก็กลับลงมา test ฐาน 2.4 อีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่ามันออกมาท่านี้เมื่อไหร่นะครับผมสำหรับคนที่ใช้เงินร้อนเล่นเนี่ยก็ต้อง วัดความเสี่ยงกันนะครับผมว่าตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้น confirm เรียบร้อยปุ๊บเราก็ follow buy ซื้อไปได้เลยนะครับผมนะประมาณนี้ต่อไปมานานะครับผมมานาเนี่ย มีการเด้งเส้นตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมเส้นตรงนี้ เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับผม มันมีการลงมาไถเส้นปุ๊บเด้งขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันจะต้องขึ้นต่อใช่ป่ะมันต้องมายืนแถวบริเวณ 3.6 ให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วไม่มีการหล่นลงมานะ ตรงนี้คือสัญญาณดี ผมตีไว้มันสัญญาณดีแล้วแหละเพราะว่า RSI เองเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับผมถ้าดู time frame 1 วันก็ค่อนข้างที่จะ ต่ำแล้วพอสมควรก็เป็นแท่งเทียนกลับตัวด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับผม ประมาณนี้ Matic นะครับผมไม่ได้พูดถึงมานานมากเลยนะผมเมื่อคืนเพิ่งพูดถึงไปนะผมตามคำขอเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนเส้น EMA 20 ได้นะครับผมเนี่ยคือ เวลาปกติแล้วนะผมให้ trick อย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่ามันอยู่ห่างจากเส้น EMA 20 หรือเส้น MA 20 เมื่อไหร่นะครับผมมันจะมีการดึงกลับอย่างรุนแรงนะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมคือถ้าเกิดคนเล่นรอบเนี่ยเขาจะแบบสนใจนิดหน่อยแล้วก็มีการขายแล้วก็มาซื้อตรงนี้ทำกำไร หรือไม่ก็มารอรับแถวๆ EMA 50 ก่อนอะไรประมาณนี้นะผมซึ่ง ถ้าเกิดเราดู time frame day ใช่ป่ะการขายเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะลงไปต่อหรือเปล่าเพราะมันดูมันตัดลงตรงนี้คือแบบ แปลกๆอะเนาะ แต่ส่วนตัวนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนเส้นแถวๆ 1.98 ได้เนี่ยก็มันยังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะดู time frame 4 ชั่วโมงนะผมtime frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็มีการกลับตัวเรียบร้อยนะมันมีแท่งกลับตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็แสดงว่าเส้น EMA 100 เอาอยู่เว้ย น่าจะเด้งขึ้นต่อได้ส่วนเวทเองนะครับผมเวทเองเนี่ยก็มีการ ไหลที่ฐานยังไม่สามารถขึ้นไปต่อได้เนาะแต่ว่าสัญญาณเริ่มดีนะครับผมสัญญาณเริ่มดี มีการยืนอยู่บนเส้น EMA 20 ตรงนี้ด้วยนะผมใน time frame 4 ชั่วโมงนะแต่ว่าใน time frame 1 วันเนี่ย มีการที่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องดึงกลับขึ้นไปนะผมบริเวณแถวๆช่วงประมาณสัก 0.1 ดอลขึ้นมาแถวๆบริเวณแถวนี้ก่อนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่แถวนี้แล้วก็เส้น EMA 20 เนี่ยขึ้นมารับตรงนี้นะก็กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วแหละ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย น่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นด้วยนะผมเพราะว่า MACD เนี่ยมันก็เริ่มที่จะกลับขึ้นมาแล้ว แล้วก็มี RSI ที่ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่ ตัวต่อมาครับผม SafePal ตัวนี้ก็คือ เป็นสวรรค์ของคนเล่นรอบ เพราะว่าเวลามันขึ้นมาใช่ป่ะมันลงมาเสร็จปุ๊บdouble top ตรงนี้ถือว่าเราก็ขายขายเสร็จปุ๊บแล้วลงมาปุ๊บแล้วมันขึ้นต่อลงต่อขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะถ้าเกิดเราดู time frame 1 วันนะครับผมอันนี้มันจะเป็นแท่งเทียนกลับตัวแบบลงมาข้างล่าง คาดว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเรา ตีเส้นที่เป็น trend line นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นในระยะยาวเนี่ยเราก็จะเห็นนี่เลยนะครับผม นี่เห็นตรงนี้pattern ตรงนี้ได้ปะถ้าได้ก็จะสวยมากเลยนะครับผมนี่เส้นนี้ โอเคแล้วก็มีการขึ้นไปตรงนี้ ถ้าเรามองนะเรามองอย่างนี้ก็ได้นะเรามองอย่างนี้ก็ได้นะผมนี่โอเคมันเกินเส้นไปหน่อยเยอะเลยอ่ะเราก็กลายเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้โอเคก็ได้อยู่ได้อยู่ ถามว่ามันมีการกลับตัวไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะผมอาจจะเป็นการ sideway ปกติก็ได้ ใครจะไปรู้อันนี้คือมันไม่ชัดเจนนะเนาะแต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะครับผมก็คือตอนนี้มันเป็นขาขึ้น แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ <laughs> เหนื่อยหน่อยนิดนึงนะคือมันกลับตัวเพิ่งกลับตัวมานะครับผมแล้วก็ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ไปเรื่อยๆอาจจะเป็นการกระโดดของกบก็ได้นะผมเพราะตัวเนี้ย มันเงินเข้าปุ๊บเมื่อไหร่ มันก็จะมีการเด้งแรงพอสมควร ต่อมาตัวนี้นะผมเนีย อย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีการ นี่เลยนะครับผม นี่กลับตัวตรงนี้ปั๊บนี่ยังอยู่ในเส้นนะครับผมยังอยู่ในเส้นนี้ยังอยู่ในเส้นนี้ เส้นใหญ่นะถ้าเกิดว่ามันสามารถ sideway ตรงช่วงนี้ได้นะผมมันก็ยังเป็นการขึ้นต่ออยู่เนาะแต่ว่าเราต้องมาดู RSI ด้วยนะผมว่ามันจะหัวงัดลงหรือเปล่าดู time frame 4 ชั่วโมงกันก่อน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเห็นว่าชัดเจนเลยนะผมว่ามันชนเส้นตรงนี้ แล้วมันเป็นเส้น trend line ด้วยเส้นแนวต้านด้วย สองกรณีนี้นะผมก็มีอาจจะมีลงก่อนนะผมแล้วทีเนี้ยมันถูก ดึงขึ้นไปเกินเส้น EMA 20 ด้วยนะผมดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องกลับมาลง test ฐานก่อนอีกหนึ่งรอบ ช่วงนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นช่วงที่รับได้อยู่นะผมช่วงประมาณ 10.1 อะไรประมาณนี้นะอาจจะรับได้ตรงแถวๆนี้นะผมก็เป็นช่วงเล็กๆน้อยๆเนาะโอเคต่อมา XTC นะครับผม XTC เนี่ยก็ ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็คือมีการ sideway ที่ฐานตรงนี้ก่อน สร้างฐานตรงนี้แต่ว่าเส้น EMA 20 เนี่ยยังไม่ได้สามารถรับได้นะผมก็ยังไม่ได้เป็นปรับตัวเป็นขาขึ้น 100% เท่าไหร่นะอาจจะมีการหล่นลงมาช่วงประมาณ 3.7 อีก 1 รอบก็ได้นะครับผมเราก็รอดูกันต่อไปตัวนี้โอเคเรามาปิดท้ายด้วย FTM นะผมหรือ Fantom นั่นเอง Fantom นี่ก็เป็น network ตัวหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างมาแรงเนาะ เอาละมาเกิดอะไรขึ้นนะผมมันมีการเด้งเส้นช่วงประมาณสัก EMA 100 200 ของเส้น Day เรียบร้อยนะอาจจะมีการปรับตัวขาขึ้นนะครับผมตาม Bitcoin เลยก็สังเกตดูนะครับผมมันหน้าตาเหมือน Bitcoin เลยเนาะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ Double Top ตรงนี้เห็นป่ะ มันก็ร่วงลงมา ก็จะมีเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยผมนี่ตรงนี้เลยป้าบเข้าไป ก็ถ้าเกิดว่ามันอยากจะขึ้นต่อตรงช่วงนี้นะผมมันจะต้อง sideway ออกข้างแล้วก็เบรกเส้นตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นตรงนี้นะ นี่อันนี้ก็คือดูไปก่อนนะถ้ามันปรับตัวขาขึ้นเมื่อไหร่ค่อย follow buy ก็ได้นะครับผมเนี่ยไม่ต้องรีบเนาะช่วงนี้นะผมมีการเชียร์ตัวนี้กันอยู่ผมก็มาดูให้นะผมว่าคนอินหรือเปล่ากับการลงทุนในระดับ100 ล้านนะโอเคส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกนี้ของพวกนี้นะผมกราฟมันจะมาก่อนข่าวเสมอนะครับผมแต่เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้แน่นอนถามว่าคนอินข่าวไหมผมว่ามันไม่ค่อยอินนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยรู้ว่า มันจะพุ่งขึ้นด้วยแต่ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมก็คือมันทำ symmetric triangle ถูกป่ะมันเป็นสามเหลี่ยมเลือกทางซึ่งถ้าเกิดว่ามันลงมาตรงช่วงนี้แล้วเด้งต่อขึ้น มีการปรับฐานตรงนี้เกิดขึ้นแล้วกระโดดขึ้นไปเนี่ยเราก็ follow buy ได้เลยนะครับผม แต่สัญญาณตอนนี้มันดีมากเลยนะผมคือ ถ้าไม่ซื้อช่วงนี้จะซื้อช่วงไหนแล้ววะเพราะว่าราคามันต่ำที่สุดแล้วณวันนี้นะครับผมแล้วทีเนี้ย EMA 20 เนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามันไม่เกินมาเส้นบริเวณแถวๆ 3.821 ดอลเนี่ยก็สามารถ follow buy ขึ้นไปเลยนะครับผมก็ซื้อเก็บไว้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะประมาณนั้นนะครับผมโอเคสรุปในวันนี้นะผมอาจจะมีการปรับตัวเล็กน้อยนะผมเพื่อสำหรับในการ test ฐานนั่นเองซึ่ง เมื่อวานเนี่ย มันทำการขึ้นลากขึ้นไปยืนบนแถวๆบริเวณ 50,000 ดอลนะครับผมวันนี้อาจจะมีเห็น 48,000 เล็กน้อยนะครับผม 48,000 49,000 อาจจะต้องมา test ตรงนี้ว่ารับอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดรับอยู่เนี่ยมันจะไม่มีการกดหัวแต่อย่างใดนะครับผมก็โอเคสบายใจขึ้นได้นะผมได้หายใจหายคอเล็กน้อยเนาะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับผมคือช่วงนี้ไม่มีผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเลยนะครับผมก็ฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมว่าผมวิเคราะห์เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็ช่วยกันวิจารณ์กันนิดนึงนะครับผมว่าเราดมกาวกันแล้วเนี่ยกาวมันยังใช้ได้อยู่เปล่า โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ Subscribe นะ บ๊ายบาย ขอให้ได้กำไรทุกคนนะครับผม โชคดี รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆมั่ว